เปิดตัว iQOO Neo ห้า ห้า จี มาพร้อมจอ AMOLED หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ ในราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท สเปคจะเป็นยังไง แต่ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์กดติดตาม เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่องเต่งเอากราบสวัสดี เอฟ ซี สายดีที่น่ารักของผมทุกท่านด้วยนะฮะเปิดตัวเรียบร้อยแล้วครับสำหรับ smartphone ระดับกลางจากค่าย iQOO กับในรุ่น iQOO Neo ห้า ห้า จี ที่รอบนี้การกลับมาอีกครั้งมาพร้อมกับสเปคที่จัดเต็มเหมือนเดิมแถมยังมาพร้อมกับราคาที่เร้าใจมากๆอีกด้วยนะฮะท่านผู้ชมถ้าถามเรื่องของสเปคนะครับในรุ่นนี้มีการอัปเกรดขึ้นมาเยอะมากครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชิปเซ็ตประมวลผลเรื่องของกล้องเรื่องของระบบระบายความร้อนที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับและในส่วนของสเปคของเจ้า vivo iQOO นั้นจะมาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED ขนาด หกจุดหกสอง นิ้ว หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ความละเอียดอยู่ที่ Full เอช ดี Plus และยังสามารถที่จะปรับความสว่างได้สูงสุด หนึ่งพันสามร้อย nit อีกด้วยครับนอกจากนั้นครับในเรื่องของหน้าจอนะครับก็ยังรองรับการแสดงผล เอช ดี อาร์ เท็น Plus ในเรื่องของสเปคครับในรุ่นนี้นะครับจะมาพร้อมกับชิปเซ็ตรองท็อปจากทาง Qualcomm นะครับอย่าง Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ มี RAM มาให้เป็นแบบ แอล พี ดี อาร์ ไฟว์ นะครับแล้วก็หน่วยความจำแบบ ยู เอฟ เอ็กซ์ สามจุดหนึ่ง ในส่วนของระบบปฏิบัติการในรุ่นนี้จะมาพร้อมกับ Android สิบเอ็ด ครอบทับ Origin โอ เอส ของทาง vivo อีกทั้งครับในเรื่องของแบตเตอรี่ในรุ่นนี้ยังมาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุ สี่พันสี่ร้อย มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จไว หกสิบหก วัตต์ที่ทาง vivo เขาเคลมไว้ว่าชาร์จตั้งแต่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จนถึง หนึ่งร้อย ใช้เวลาชาร์จเพียงแค่ สามสิบ นาทีเท่านั้น นอกจากนี้ครับสำหรับสายเกมนะครับสำหรับเจ้า iQOO Neo ห้า ห้า จี นะครับในตัวเครื่องนะครับยังมาพร้อมกับมอเตอร์สั่นแบบ โฟร์ ดี สำหรับสายเกม นอกจากนี้ครับยังมาพร้อมกับระบบระบายความร้อนแบบใหม่แบบ Liquid Cooling และแผ่นแกรไฟต์พื้นที่ หกพัน ตารางเมตร ที่จะสามารถที่จะระบายความร้อนหรือว่ากระจายความร้อนได้ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมในรุ่นก่อนๆมาถึง สองร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนั้นครับในรุ่นนี้นะครับยังมาพร้อมกับฟีเจอร์ Multi Turbo ห้าจุดศูนย์ ที่จะมาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในเรื่องของฮาร์ดแวร์ให้เล่นเกมได้ดีมากยิ่งขึ้นอีกด้วย เรื่องการถ่ายภาพครับในรุ่นนี้นะครับจะมาพร้อมกับกล้องหลังมาให้ทั้งหมด สาม ตัว ซึ่งจะประกอบไปด้วยกล้องหลังละเอียดอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้าน ใช้เซ็นเซอร์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าเก้าแปด พร้อมกับกันสั่นแบบ โอ ไอ เอส มีเลนส์มุมกว้างมาให้ความละเอียด สิบสาม ล้าน มีเลนส์โมโนมาให้ความละเอียด สอง ล้าน และก็มาพร้อมกับกล้องหน้าความละเอียด สิบหก ล้านเจ้า vivo iQOO Neo ห้า ห้า จี นะครับจะมีวางจำหน่ายด้วยกันทั้งหมด สาม สีได้แก่สีดำ สีฟ้า และสีส้มนะครับ โดยจะมีราคาเปิดตัวในรุ่นเริ่มต้นอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือคิดเป็นเงินไทยราวๆประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท และสำหรับในรุ่นนี้นะครับ ในส่วนของรุ่นท็อปนะครับ อย่างในรุ่น RAM สิบสอง ROM สองห้าหก มีราคาจำหน่ายเปิดตัวอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือคิดเป็นเงินไทยราวๆประมาณ หนึ่งหมื่ มื่นสี่พันสองร้อย บาทสำหรับเจ้า iQOO Neo ห้า ห้าG นั้น โดยจะมีกำหนดการวางขายในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมเป็นต้นไปในประเทศจีนนะครับก็ได้ได้ว่าสำหรับเจ้า iQOO Neo ห้า ห้าG ถือว่าเป็น smartphone ระดับกลางที่มาพร้อมกับสเปคที่จัดเต็มแล้วก็น่าสนใจมากๆนะครับแหมราคานี่เร้าใจจริงๆนะฮะ ส่วนในประเทศไทยก็ไม่ต้องไปรอเนาะทุกคนรับประกันเลยว่าไม่เข้าแน่นอนเหมือนเดิมเหมือนที่เคยผ่านมานั่นแหละ เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับสเปคของเจ้า vivo iQOO Neo ห้า ห้าG ถูกใจกันบ้างหรือเปล่า เหตุผลที่ผมต้องพูด vivo นำหน้านะครับ เพราะผมเชื่อว่าน่าจะมีเพื่อนๆหลายๆคนก็น่าจะไม่ทราบนะว่า iQOO เนี่ยมันจะเป็นแบรนด์เดียวกับ vivo แต่ว่ามีการแยกแบรนด์ออกมานะครับเพื่อที่จะทำ smartphone ที่มันแบบว่ามาพร้อมกับสเปคที่จัดเต็มแล้วก็ราคาที่ดีขึ้นนะฮะเหตุผลก็คล้ายๆกับ Xiaomi ที่มี Redmi หรือว่ามี Black Shark กันแหละทุกคนนะถ้าเอาเข้าใจง่ายนะครับเป็นไงสำหรับสเปคในรุ่นนี้นะครับถูกใจกันบ้างหรือเปล่าโดยรวมเท่าที่ผมได้ลองดูก็ถือว่ามาพร้อมกับสเปคที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าชิปเซ็ต Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ ก็ถือว่าเป็นชิปเซ็ตที่ท็อปนะอาจจะไม่ได้ท็อปสุดเหมือนกับ Snapdragon แปดแปดแปด แต่ว่าก็ถือว่ามีสเปคที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ตอนนี้ก็ถ้าพูดกันตามตรงก็เป็นชิปเซตที่อยู่ในระดับรองท็อปของฝั่ง Qualcomm เขาเนาะ เรื่องของราคาไม่มีที่ติเลยครับ เปิดตัวมา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ ถ้าหิ้วมาก็น่าจะแพงกว่าประมาณ สองถึงสามพัน ก็ถือว่าก็โอเคนะกับราคาที่พี่เขาให้มานะครับยังไงก็รอติดตามแล้วก็ยังไงก็ฝากไปด้วยกันครับสำหรับเจ้า iQOO Neo ห้า ห้าG รุ่นนี้หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับยังไงนะครับผมก่อนที่เราจากกันครับก็ถ้าชอบไม่ชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มแจ้งเตือนแล้วก็กดปุ่มกระดิ่งเอาไว้กุ้งยิงกุ้งกิ้งกิ่งของแก้วเอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตคอนเทนต์ใหม่ๆจากผมแมทก่อนใครหรือว่าจากช่องเทคเอาก่อนใครนั่นเองนะฮะคลิปนี้ผมแมทคงขอตัวลาไปก่อนครับเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมสวัสดีครับ